ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนจะได้รับการอำนวยโชคอำนวยผลในด้านของทรัพย์สินเงินทอง ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปหนึ่งเดือน เนื่องจากดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกรกฎนะฮะในทางโหราศาสตร์ไทย มีครูโหรท่านได้ประพันธ์ บทกลอนนะครับโครงสี่สุภาพไว้ชัดเจนว่านะครับ ภูมิกันจันเมษแม้นราศีพฤษภเสาวรีอยู่ใส พุธสิงห์โดยมีสุขอยู่ ธนูนากาลีกุมลักให้กับฟื้นผลคุณ โดยมีบทประพันธ์นะที่น่าสนใจอีกว่าอสุรินมกรนี้โดยหมายครูพิจิกบรรยายบอกแจ้งกรกฎละวิทายภูลเพิ่มผลนาอริให้คุณแจ้งกับร้ายกายดีกรกฎระวิทายภูลเพิ่มผลนา ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎระวิคือพระอาทิตย์ให้ทายภูลเพิ่มผลนา ต้องบอกว่าชีวิตจะมีโอกาสมีทรัพย์สินมีเงินทองพอกพูนเพิ่มขึ้นมา จากเคยได้รายรับเท่าไหร่อยู่นะครับในช่วงนี้ไปหนึ่งเดือนมีโอกาสได้รับเงินเข้ามาเพิ่ม อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีลุ้นเกิดจังหวะดีๆนะฮะในทางของการเงิน นะดังบทกลอนอีก บทหนึ่งนะฮะที่ท่านครูโหรประพันธ์ไว้ว่ามหาจักร ฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ฉะนั้นเราต้องบอกว่าจะมีเรื่องให้ดีใจในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแน่นอนนะครับนะแต่ว่าต้องต้องลุยหน่อยต้องบุกบั่นหน่อยต้องทำหน่อยต้องออกแรงหน่อยต้องกระตุ้นชีวิตหน่อยนะครับดังคำว่ามหาจักรนะเป็นวงล้อที่จะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ความเจริญขับเคลื่อนชีวิตไปสู่สิ่งที่โตขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นดาวพระเคราะห์ที่ให้คุณรุนแรงในการพลิกแผงผกผันกับสถานการณ์ร้ายให้กลายเป็นดีปรากฏในดวงชะตาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมไป นะครับ หนึ่งเดือนเต็มไปจนถึงประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมชาวลัคนาราศีเมถุนบางท่านจะได้เครดิตทางการเงิน มีคนมาให้เครดิตทางการเงินคือมีคนมาให้เครดิตเรื่องเงินเงินทองทองมีความน่าเชื่อถือเรื่องเงินเงินทองทองหรือมีคนใกล้ตัวมองคุณว่ามีเงินมากขึ้นก็ได้นะครับไม่ว่าจะมีหรือไม่มีหรือจะรวมไปถึงว่าจะมีญาติหรือมีเพื่อนเข้ามาปรึกษาทางการเงินนะครับนะบางคนเนี่ย ดวงดีหน่อยเนี่ย ดวงดีหน่อยในช่วงนี้เนี่ยนะครับจะได้รับเงินล้าน รับเงินแสนเงินล้านเลยภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับหรือว่ามีเงินบางอย่างที่ไม่เคยได้กลับเข้ามานะครับกลับร้ายกลายดีใครมีแบบ เคยมีปัญหาอึดอัดคับใจเรื่องเงินทองทองก็กลับมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นบ้างแต่เป็นเหตุการณ์สั้นๆนะครับจริงๆดวงคุณปีหน้าถึงจะดีนะรอพฤหัสบดีทับชะตาแต่อันนี้มันเป็นดาวเล็กๆที่เคลื่อนในแต่ละเดือนนะครับนะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์สั้นๆจะมีมุมดีๆเกิดขึ้นดาวสหัชชะอยู่ในจุดกระดุมพระมีรายได้หลายทางก็ได้มีรายได้จากการสื่อสารการติดต่อการขายใครที่เป็นนักขายนักติดต่อนายหน้าตัวกลางตัวแทนต่างๆตรงนี้นะครับจะมีมุมดีๆเกิดขึ้น ช่วงนี้เนี่ย ดาวสหัชชะอยู่ในเรือนการเงินครับแปลว่า จะมีการติดต่อหรือเดินเอกสารทางการเงินเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งมันจะแปลว่ายังมีดาวศุกร์กับดาวพุธอยู่ในเรือนการเงินเป็นช่วงที่การเงินจะคล่องตัวหรือว่าไหลเข้ามานะมากขึ้นหรือบางท่านจะได้เงินแปลกๆได้เงินลับๆได้เงินใต้โต๊ะได้เงินแบบคาดไม่ถึงหรือมีคนใกล้ตัวเอาเงินมาให้หรือว่ามันจะแปลว่าเสียเงินไปกับคนใกล้ตัวที่สุดเลยก็ได้ หรือบางท่านเนี่ยจะมีบุตรบริวารทำให้เสียทรัพย์ ใครที่มีบุตรบริวารเติบใหญ่ที่เขาดูแลตัวเองได้แล้วเขาจะนำทรัพย์สินเงินทองมาให้หรือบางท่านเนี่ยนะครับจะได้ซื้อของที่ทันสมัยที่ถูกใจที่เป็นความนิยมไปดูนะเนี่ยนับจากนี้ไปเนี่ย นะครับแล้วมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงที่บางท่านจะได้ลงทุนบางอย่างระยะสั้นๆเป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของเงินทองทองบางคนได้วิชาการได้องค์ความรู้ได้ไปอบรมสัมมนานะครับ ช่วงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ไปหนึ่งเดือนนะครับอาทิตย์ยังควงคู่กับดาวพุธเป็นดาวคู่วิชาการคู่ประชาสัมพันธ์วาจาจะก่อเงินก่อลาภก่อเสน่ห์ก่อนิยมก่อสิ่งดีงามเข้ามาสู่ดวงชะตาวาจาคุณเนี่ยเปรียบประดุจเหมือนทรัพย์ในช่วงนี้ดาวประจำตัวเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆนะในหลักวิชาเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพุธนะฮะไปอยู่ในเรือนการเงิน ร่วมกับดาวศุกร์วาจาก่อทรัพย์เป็นสาริกาลิ้นเงินลิ้นทองได้เลยนะในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่ดาวประจำสังขารเนี่ยจิตใจไปเรือนเงิน ช่วงนี้ใครที่มีรายได้จากอสังหาริมทรัพย์จากยวดยานพาหนะเป็นไปในทางที่ดีใครที่รอเสียเงินไปกับบ้านกับรถกับหลักทรัพย์ยวดยานพาหนะนะฮะต่อประกันหรือทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับเอกสารหรือเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินอสังหาแก้ดวง ใครรอรายรายรับจากอสังหาริมทรัพย์มีลุ้นเกิดสิ่งดีๆจะมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม หรือว่าได้เครื่องรางนะภายในหนึ่งเดือนเนี่ย ที่อาทิตย์อยู่ตรงนี้หรือว่าได้เจอเพื่อนเก่าได้พบเจอ connection ใหญ่โตและกว้างขวางหรือคนมีบารมีมากกว่ามีคนมีขั้นตำแหน่งสูงกว่านะครับเข้ามาสู่ดวงชะตา และอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงที่มันแปลว่าจะมีการใช้จ่ายเงินบางอย่างออกไปลับๆแบบไม่เปิดเผยนะครับให้ใครได้รู้นะครับ คือในช่วงนี้เนี่ย มันจะแปลว่าจะมีเพื่อนหรือญาติ มาคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะบางอย่างกับคุณหรือมีคนจะมายืมเงินคุณแม้กระทั่ง นะบางคนอาจจะได้ไปคุยเรื่องเงินทองทองกับญาติอะไรประมาณนั้น แล้วก็ดาวคือในช่วงนี้ดาวพฤหัสอยู่ในจุดวินาศอยู่นะไปหนึ่งปีใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจไม่ถูกต้องมากนับกับดีหรือบางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจครั้งใหญ่หรืองานบางตัวจะใครที่มีธุรกิจหลายอย่างงานบางตัวจะได้หยุดได้เลิก ได้เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนขั้นตอนเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยน ระบบงานนะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้เจอญาติเก่าด้วย หรือได้ไปในที่เก่า เนี่ยภายในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับคนได้เดินทางไกลด้วย แล้วก็อีกมุมนึงเนี่ย มีดาวลาภะอยู่ในจุดวินาศมันแปลว่าได้ลาภจากคนที่ใกล้ตัวที่สุดคนที่หนุนหลังนะฮะหรือมีของบางอย่างเสียหายสูญหายกลับได้คืนมาหรือมันพังมันหมดได้ใหม่กลับมา ได้ลาภจากต่างเพศได้การหนุนหลังจากต่างเพศได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การสนับสนุนดีๆบางอย่างจากต่างเพศบางคนเกิดรักลับๆมีเรื่องลับๆเกิดขึ้นกับความรักใครที่มีคู่ระวังทะเลาะกันหรือแฟนจะเจ็บป่วยหรือแฟนคุณจะมีความลับบางอย่างกับคุณหรือคุณมีความลับบางอย่างจากแฟนคุณก็เกิดขึ้นได้ นะครับสำหรับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในช่วงนี้นะดาวอาทิตย์ทั้งดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนการเงินมีลุ้นสิ่งดีๆเกิด เงินแบบคาดไม่ถึงเงินแบบ คิดไม่ถึงนะครับเข้ามาสู่ชะตาการติดต่องานการเจรจางานมีความสำเร็จมีไอเดียสร้างสรรค์ดีด้วยในช่วงนี้ นะครับแต่อย่าให้ใครยืมเงินถ้าใครมีเงินในช่วงนี้จะถูกโกงหรือระวัง อ่า มันจะแปลว่าบางคนเกิดคู่กรณีคู่ความ <coughs> ก็ได้นะหรือแฟนคุณจะยุ่งเรื่องงานจนไม่มีเวลาใส่ใจคุณหรือรวมถึงคุณยุ่งเรื่องงานจนไม่มีเวลาใส่ใจแฟนคุณก็ได้นะครับ นะนี่คือเป็นตำแหน่งดวงดาวนะครับนะที่โคจรบนท้องฟ้านะครับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยอยากจะคือมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้านะครับ ไม่ตึงกระชับนะหรือว่าเป็น ไม่ฉ่ำน้ำนะครับนะหรือว่าไม่กระจ่างใสนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะนะครับนี่เป็นแบรนด์ ครีมอุณาโลมนะครับนะเป็นแบรนด์ที่แฝงความทั้งความเชื่อและก็ เป็นครีมที่ใช้บำรุงผิวหน้าหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วก็ก่อนทากันแดดนะเช้าเย็นนะครับหน้าคุณก็จะกระจ่างใสมีออร่านะครับมากขึ้นเมื่อคุณใช้อย่างต่อเนื่องนะครับตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับหลากหลายชนิดมากนะครับนะเด่นๆเนี่ยก็จะมีตัวสารสกัดจากสมุนไพรไทยที่มีคุณสมบัติในเชิงของแพทย์ตำราแผนไทยทั้งงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นว่านนางคำนะครับอย่างเงี้ยนะครับว่าน ไผ่นะฮะว่านหางจระเข้นะครับนะ อ่าเป็นลักษณะของว่านทองพันช่างอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็มีคุณสมบัติในเรื่องของความงามตามงานวิจัยต่างๆนะช่วยพวกนี้ก็โดยรวมแล้วก็จะเสริมให้ผิวสว่างใสกระจ่างใสลดรอยฝ้ากระด่างดำดูจางลงอย่างว่านนั่งคำอย่างเงี้ยอย่างไพรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ผิวดูแข็งแรงขึ้นนะครับนะสำหรับท่านใดอยากจะได้ครีมบำรุงผิวหน้านะนะครับมีปัญหาพวกอะไรต่างๆเกี่ยวกับผิวหน้าเป็นรอยสิวอย่างเงี้ยไพรก็ช่วยนะลดรอยสิวนะครับ นะแล้วก็มีแผลมีแบบสภาพผิวที่อักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการนี้ก็ช่วยอันนี้ก็บอบบางนะมีอย.นะฮะแล้วก็ สำหรับท่านใดอยากจะเป็นตัวแทนนะฮะก็ลองสอบถามไปนะนะตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเป็นในด้านของความเชื่อเนี่ยนะครับเป็นแบรนด์อุณาโลมอุณาโลมแปลว่าเป็นสัญลักษณ์กลางหน้าผากพระพุทธรูป โบราณเป็นยันชั้นสูง หมายถึงความมงคลสูงสุดในชีวิตตัวออ่างออกแบบมาให้เหมือนสัญลักษณ์อุณาโลมใครมีก็เหมือนมีเครื่องรางเอาไว้ป้องกันเวลาคุณเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีของมงคลไว้ติดตัว แล้วก็สมุนไพรต่างๆก็ช่วยเสริมโชคลาภอย่างสาวหลงอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเสริมดึงดูดความรักดึงดูดเมตตามหานิยมอย่างเงี้ยนะฮะคือเป็นความเชื่อกษัตริย์แต่ก่อน บางพระองค์เนี่ยก็ใช้สมุนไพรห้าตัวเนี้ยนะครับในการบำรุงผิวพรรณหรือแม้กระทั่งใช้ในการออกรบก็มีนะครับนะเอาไว้ป้องกันภัยนะอันนี้ก็จะมีทั้งความเชื่อและในเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลนะราศีเมถุนผมเคยกล่าวหลายคลิปแล้วผมแนะนำนะตอนนี้ดาวพฤหัสคุณอยู่จุดวินาศคุณต้องซุ่มเงียบเพื่อทำอะไรบางอย่างอย่าผีผามมากจะผิดพลาดหรือต้องลองผิดลองถูกแนะนำเป็นพญาเสือนั่งสะสมบารมีนะ นะต้องอยู่ซุ่มเงียบอย่างพระพญาเสือพญาเสือเนี่ยจะเสริมดวงคุณช่วงนี้คุณต้องลองผิดลองถูกแล้วก็คุณต้องเรียนรู้อย่าทำอะไรใหญ่โตมากนะครับตัวนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาเป็นแคล้วคลาดเป็นมหาอำนาจบางคนได้ไปมีโชคลาภได้ขั้นได้ตำแหน่งรายได้ดีขึ้นเงินทองเข้ามากขึ้นก็มีตัวนี้นะครับเป็นการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเสือนะตัวนี้เป็นเครื่องรางโบราณ มียันเถาะแปลว่าเป็นยันที่แปลว่าธรรมะนะครับทำเชื่อกันว่าพระธรรมวินัยถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมอยู่ในยันนี้ยันเดียวมียันมะอาอุนะครับแคล้วคลาดเป็นมหาอำนาจมียันนะเมตตาอยู่ใต้ฐานด้วยนะครับอันนี้ก็จะเสริมเงินเสริมทองนะครับนะท่านใดสนใจก็ทักลิงก์ไลน์แอดไปนะจริงๆอะเครื่องรางมันก็มี นะประสบการณ์เนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาไลน์มาบอกเนี่ย เนี่ยสวัสดีค่ะบูชาพญาเสือกับอาจารย์ไปสามเดือนแล้วตอนนี้ขายดีมากได้ยอดขายจากเดือนละหมื่นกลายเป็นเดือนละแสนปังมากๆเนี่ยขอสอบถามเพิ่มเติมมีเคล็ดลับบูชาไหมคะอยากได้เดือนละหลักล้านอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นประสบการณ์นะ นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะท่านใดอยากได้ของมงคลเอาไว้ประดับตัวนะวันนี้สวัสดีครับ